ถ้าผมชวนคุณคิดถึงพระพุทธรูปที่ทั้งเก่าแก่และก็งดงามเป็นเนื้อทองคำเป็นเนื้อสำริดเนี่ย เอาว่าคุณจะนึกถึงพระพุทธรูปองค์ไหนเป็นสำคัญของวัดไหนครับ ผมอยากจะเรียนแนะนำว่ามีพระพุทธรูปสำคัญอยู่องค์หนึ่ง ซึ่งน้อยคนเนี่ยจะได้ชื่นชม และน้อยคนที่จะได้รู้จัก อยู่ที่วัดหนังราชวรวิหารเป็นพระสุโขทัยโบราณ เป็นวัดเก่าแก่โบราณตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาครับ ต่อมาในช่วงที่พระราชมารดาของล้นเกล้ารัชกาลที่สามท่านต้องการจะทำบุญใหญ่นะครับ ก็เลยมาบูรณะปรับปรุงวัดโบราณแห่งนี้ เพราะว่าเป็นย่านที่อยู่อาศัยในเขตจอมทอง หรือเขตคลองด่านในสมัยโบราณเนี่ย มีคนไทยอาศัยอยู่มาก และมีโบสถ์กับวิหารเนี่ยอยู่แบ่งเป็นสองฝั่ง โดยที่มีพระเจดีย์ ตั้งอยู่ตรงกลางระหว่างโบสถ์และวิหารเป็นเปรียบประดังเขาพระสุเมรุครับที่